I only call you when it's half past five. The only time that I be by your side. I only love it when you.
สวัสดีปีใหม่นะครับผมนี่คือรายการเกมไลน์ทีวีนะครับวันนี้เราจะมารีวิว ปืนซีรีส์ PB NC สองพันสิบหก นะครับผม อ๋อ ซีรีส์นี้ ดูจากรูปแล้วน่าจะสวยนะครับผมแต่ดูจากมันจับแล้วไม่น่าสวยเลยเนี่ยอะไรวะเนี่ย ตอนแรกคิดว่าจะ ไอลาย นี่มันจะเหมือน e-sport อะไรอย่างนี้ผมว่าไม่น่าใช่นะเนี่ยแต่ถ้าจะได้ดูอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในเกมดีกว่านะครับผมก็เราอยู่กันในตัวน้องปอนนะครับผม ก็ขอบคุณน้องปอนที่มาให้ที่เปิดมาให้รีวิวนะครับผมฮัลโหลน้องปอนสวัสดีครับ
นี่ครับผม
อ่า อาทิตย์นี้อาจจะไม่ได้เห็นน้องปอนสุ่มกล่องนะครับผมนะครับเพราะว่า อาทิตย์นี้มีกล่องเอ่อกล่องล่อตาล่อใจอย่างหน้ากาก พี บี ไอ ซี อย่างเงี้ยที่ผมเปิดไปนะครับผมก็ล่อตาล่อใจน้องปอนจนน้องปอนต้อง ต้องซื้อ ไอ ซี แล้วแล้วไม่ยอมซื้อกล่องให้กูเปิดไอ้สัส เดี๋ยวกูจัดเอ้ยเงินเท่าไหร่หน่วยสิบร้อยพันหมื่นโอ้หมื่นหมื่นหมื่นว่ะปอน ปอนหมื่นนะปอนฮัลโหล
ฮะ
หมื่นหมื่นสี่เนี่ยขอได้ปะ หมื่นสี่หมื่นสี่
เอาไปทำเกลืออะไรอีกอะ
นี่ไงสามสิบสองเนี่ย สามพันสองสามพันสองเนี่ย
ใจเย็นๆ
ไออยากรู้เอ็กมัดมันดีเปล่า
เก็บไว้ก่อน
เก้าสิบวัน ปอนกูจัดให้เลยเก้าสิบวันกล่องนึงเปล่า เอากล่องนึงเลย สุ่มไหมให้สุ่มเปล่า
เดี๋ยวค่อยไว้ที่หลังก่อน
ไว้ที่หลังโอ้ดูใจไม่ถึงครับผมโอเคครับอาทิตย์นี้ไม่ได้เห็นน้องปอนมาเปิดกล่องนะปกติเห็นตัวน้องปอน cover เอ็ม วี อย่างนี้จะจะเป็นตัวแบบว่าสุ่มกล่องอะไรอย่างนี้ให้นะผมแต่คราวนี้ไม่มีโอเคครับผมกดเลยครับน้องปอน ไม่ผ่านครับอาทิตย์นี้บอกเลยน้องปอนไม่ผ่านเกณฑ์ ก็ปีใหม่แล้วไปเที่ยวอะไรก็ ขับรถอะไรก็ดีๆนะผมวัยลงวัยรุ่น นะปืน อักอีสปอร์ตนะครับผม เอ้ยอีสปอร์ตหาอะไร
เออ
ไม่เหมือนเลยมัน มันเหมือนลายอะไรเหมือนเอา เหมือนเอาสติกเกอร์มาแปะ อะไรก็ไม่รู้อ่ะ ดูดิ ไอไอตรงแบบเส้นเส้นอยู่ตรงกล้องนะครับผมก็อยู่ตรงข้างๆกล้องอ่ะเอออันนี้ยังเหมือนเส้นอีสปอร์ตนิดนึงอันนี้โอเค ส่วน ไอตรงตรงปืนอะไอที่มันเป็นวงกลมเนี่ยอันคืออะไรวะเหมือนเอาอะไรมาแปะเลยเนี่ย เนี่ยไอตรงเนี้ย
พี่ตังลองถือมือซ้าย
เนี่ยตรงเนี้ย เหมือนเอาอะไรมาแปะเลย
ลองลองถือมือซ้ายดิเผื่อเปลี่ยน
อืมไม่สวยเลยว่ะ ไม่ผ่านไม่ผ่าน ซีรีส์ไม่ผ่าน ไม่สวย ไหน มุม ซ้าย พอกันเลย
พอ ไม่เปลี่ยนเลย
ไม่สวยเลย นะครับผม
Headshot.
อ่าแล้วก็มีระเบิดด้วยนะครับผมนี่ระเบิด ระเบิดก็ไม่ต่างกันครับผม ไม่สวยเลย และแถม อ่าอ่าถ้าเป็นระเบิดลูกนี้โอเคผมว่าสวยอยู่ แต่ลายมีลายจับด้วยนะว้าวทำเป็นเล่น ก็ ผมว่าถือว่าสวยอยู่ครับแต่ว่า คงไม่มีใครใช้ในการ ในการ แบบว่า เล่นแบบจริงจังสักเท่าไหร่เพราะว่ามันมันไม่เนียน
สีแม่งสดเกิน
สีมันไม่เนียน นะครับผม แล้วก็นี่ครับผมมีดนะครับผมมีด เอ็น ซี ก็สวยนะ ถือว่าสวยนะตอบโจทย์ตอบโจทย์ มีสัญลักษณ์โลโก้ PB ที่เป็นปีกนกด้วย สวยๆขออนุญาตกินน้ำแป๊บนึงนะครับผม อ่า ขอแห้งขอแห้งพูดเยอะ นี่ผมรีวิวมา สี่คลิปติดไอ้สี่คลิปติด สี่คลิปติดไอ้สัสมีดนี้ก็โกงอยู่นะครับผมมัน ฟันเร็วครับผมฟันเร็ว
ฟันโคตรเร็ว
ส่วน ใช่ฟันเร็วมาก มีดนี้แล้ว เอ่อความเร็วความเร็วของของมีดนี่ผมไม่แน่ใจใจนะเก้าเก้าหรือร้อยนะ ไม่แน่ใจนะครับผมต่อมาครับผม ปืน ปืนอะไรวะเนี่ย เอส เอส สอง วี ห้า ปืนอะไรวะนะครับผมก็
เอฟซีเหรอ
ปืนอะไรนะ นี่คือปืนอะไร ช่างมันเถอะนะครับก็
<laughs>
ก็ลายไม่สวยอะแต่มันมันสวยตรงกล้องนะมันตัดดีอะอ่ามันมันแดงอะเห็นนะ แดงแดงดำแล้วก็น้ำเงินเออสวยดีตรงกล้องแต่ว่า แต่ว่าลายไม่เรื่องครับผมมันเอาติ๊กเกอร์มาแปะ ปืนอะไรวะเอาติ๊กเกอร์แปะไม่เฟี้ยวเลยใช่ไหม ขอกินน้ำอีกที โอเคครับผม ผมปืนมีเลเซอร์ด้วย
กล้อง กล้องกล้องไม่เปลี่ยน
กล้องไม่เปลี่ยนครับผมกล้องเดิมๆไม่ย้อมแมว
Headshot.
นะครับก็ ตอบโจทย์เวลาชักแม็กอืมก็โอเคครับผม ย้อมยกเว้นย้อมกล้องอย่างเดียว ก็ผมว่าไม่ค่อยสวยนะซีรีส์นี้มันดูเหมือนเอาติ๊กเกอร์มาแปะ แต่ปืนแม่งนิ่งมากครับผม ปืนแม่งนิ่งครับแต่กูยิงก็ไม่โดนเหมือนกัน ปืนนิ่งไม่นิ่งไงไม่รู้ผมก็ยิงไม่โดนเหมือนกัน โอเคครับยิงกูให้ตายเร็วๆไอ้สัตว์
Chain headshot.
โอ้ช้า
ยิงไม่โดนอะกู
โอเคครับผมซีรีส์ต่อไปนะครับ
ไปซีรีส์อะไรปืนต่อไปดิ
เอาปืนต่อไปนะครับผมก็ คิสอ่า กระสุนเท่าเดิมครับผมไม่มีอะไรเปลี่ยนนอกจากอ่า นอกจากลายปืนเอาติ๊กเกอร์แปะอย่างเดียวนะครับผมตอนแรกผมคิดว่าจะเป็น e-sport สองอะไรอย่างนี้แต่มันไม่ใช่ครับผม ไม่มีความสวยงามอะไรเลย ยิงดีครับยิงดีครับ ยิงดีครับ โอ้ตาย โอเคครับผมต่อมาครับผมเชดแฮกอ่าเรามาลุ้นกันว่าเขาจะย้อมกล้องหรือเปล่า อ่าเดี๋ยวค่อยไปลุ้นข้างหน้าครับผม เชดแฮกครับผมปืนก็เหมือนเดิมครับผมเอาสติ๊กเกอร์มาแปะครับผม เอาสติ๊กเกอร์แปะ ไม่สวยนะ ไม่สวยอ่ะเรามาดูกล้องดีกว่าว่ามันย้อมไม่ย้อมครับผม โอ้กล้องไม่ย้อมอ่ะ
โอ้โห
เออเป็นเออเห็นลายปืนด้านข้างได้เวลาเปลี่ยนสวยสวย เฟี้ยวเฟี้ยว นะครับผม มาปอนยิงกุ้ยตาย
โอ้โห แม่งรอเลย
ทำไมตัวบอบบางจัง
ไม่มีหาสักอย่างอะ
ออกมาดิหนุ่มออกมาดิออกมาดิหนุ่มเว้ย
เออเห็นเห็นเห็นไป
<laughs> ต่อมาครับผม เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด นะครับ หลายๆคนนี่ชอบชอบจังเลยอ่ะไอ้ปืนลูกซองอะไรวะลูกซองขาวอ่ะเป็นปืนโค้ดนะครับผม ไม่รู้ว่าชอบทำไม ทั้งที่ความสามารถก็เท่ากับอันนี้อยู่ดีนะครับผม นะแต่มันเป็นถาวรไง เนี่ยอันนี้อันนี้ถือว่าคุ้มนะ เพราะว่า เอ็น ซี สองพันสิบหก นี่ดูดิกระสุนมีสิบสองนัด น้อยนะผมน้อยที่ปืนลูกซองจะมี สิบสองนัดส่วนใหญ่ก็จะเป็นสิบนัดนะครับส่วนใหญ่สิบนัดกับแปดนัดอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่
แต่ซีรีส์ใหม่ๆสิบสองหมดแล้ว
เออซีรีส์ใหม่ๆเออเห็นหลังๆนี้ก็เริ่มสิบสองหมดแล้วนะครับผม
โอ้โหหนักแน่น
โอ้ยิงมันอะ ยาวๆครับผมยิง อะไรนี่อะไรเนี่ยทำไร
โคตรบอบบางเลยชัว
โอ้โหเอาเรื่องอ่ะหัวยังโดนอีก โอเคครับผมก็รีวิวจบไปแล้วอ่ะเรามาดูอีสปอร์ตดีกว่าความต่าง
เดี๋ยวโดนลูกซอง
ต่างอยู่แล้วผมอีสปอร์ตมันเป็นเส้นเหมือนเรืองแสงเลยนะมันสวยอ่ะ ดูดู มันเป็นเส้นแบบว่าเหมือนเรืองแสงเลยอ่ะนะครับมันสวยกว่าอยู่แล้วอ่ะอ่ะ มันอันนั้นมันเหมือนติ๊กเกอร์แปะ เหมือนมันไม่ได้ย้อมด้วยมันติ๊กเกอร์แปะ <laughs> รีวิวเสียอะไรเยอะ โอเคครับผมอ่ะโอ้ระเบิดระเบิดก็โอ้โหแจ่นแจ้นเลยอะบอกเลยแจ่นแจ่นแจ้นเลย
แปะตรงไหนเขาก็มองเห็นนะ
แจ่นแจ้นเลยถ้าระเบิดปกตินี่อาจจะเออ ไม่ค่อยนี่หน่อยนี่แบบ <laughs> แจ่นแจ้น สับอะไรวะเนี่ยแจ่นแจ้นนี่เฮีย โอ้โหเอาเรื่องว่ะ
ความแม่นต่างกัน
เอาเรื่อง ต่อผมเหลือสองนาทีครับผมแต่ก็เล่นเล่นให้ดูแล้วกัน
Headshot.
ตัวมันต่างกันในหนุ่ม
เข้ม
เออความแม่นเหรอดูตัวด้วย
มันไม่มีหน้ากากดูด้วย
ยิงพี่เก่งใจปืนพี่หน่อย
ยิงไม่โดนโอ้โหดู
Double
อ่ายิงพี่เก่งใจเก่งใจตัวหน่อยโถเติมมาไอ้สัตว์ <laughs> โอ้โหเรื่อง
โอ้โหเอากาดแม่หกสิบนัดก็จะตาย
เจนเจนเลยระเบิด
Headshot.
อะไรหนุ่มอะไร
Helmet protection.
โอ้ไม่โดน
Double kill.
เป็นไงเคโอตีไป <laughs> เจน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 
Triple kill.
โอ้ตัวไม่เต็มแม่งสี่ไฟที่เดียวตาย ร้อยสามสองก็ตายนะผมถ้าโดนแบบเต็มๆนะ
Headshot.
ถ้าโดนแบบระยะใกล้ๆเลยนะ แต่ว่าต้องต้องถ้าถ้าถ้าถึงยี่สิบมันไม่ตายครับผมทีเดียว แต่ถึงสิบทีเดียวตาย ครับผม
Chain headshot.
อ่ะ สงสัยอดอดดูปืนใหม่อย่างนี้สามสิบวิยังไง
มันยิงมันตายโคตรง่ายเลยวะ
โอ้ย เฮ้ยใช้แท็กแล้วคราวนี้มัน อยู่ไหนหนุ่มเร็วๆเวลาเวลาเวลา
อุ้ยโอ้โหยัง
เวลา อ๋อชักแม็ก โอเคครับผมก็ขอบคุณตัวน้องปอนมากครับผมที่มาให้รีวิวครั้งนี้แล้วก็ สวัสดีปีใหม่ครับผม เจอกัน
เดี๋ยวก่อนนะครับผมดูจบแล้วอย่าเพิ่งกดปิดไปนะ อย่าลืมมากดติดตามมันก่อนนะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ แล้วก็มาอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะกดแชร์กันด้วยนะครับผมแชร์ไปทาง Facebook อะไรก็ได้นะครับผมให้เพื่อนๆดูด้วยนะ อย่าดูคนเดียวนะครับผมแล้วคิดยังไงกับวิดีโอนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ก็ขอบคุณมากๆครับผมที่รับชม